ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เมลิซาเลดี้จากสกายสปอร์ตนิวส์รายงานว่าลิเวอร์พูลมองว่าโรเมโอลาเวียกองกลางจากเซาท์แฮมป์ตันนั้นจะเป็นผู้เล่นแห่งอนาคตในระยะยาวของพวกเขา แผนของลิเวอร์พูลก็คือการมองหาผู้เล่นรายใหม่คนที่ 3 ในตำแหน่งกองกลางและหากสถานการณ์สอดคล้องกันการเซ็นสัญญาอาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามจะต้องมีอุปสรรคสำคัญในเรื่องของราคาค่าตัวที่เซาท์แฮมป์ตันตั้งเอาไว้สำหรับนักเตะทีมชาติเบลเยียมวัย 19 ปีรายนี้ทางเดียวที่จะทำให้ลิเวอร์พูลสามารถต่อกรกับเซาท์แฮมป์ตันได้ก็คือ พวกเขาจำเป็นที่จะต้องทราบให้ชัดเจนได้ว่าแอนฟิลด์คือจุดหมายปลายทางที่นักเตะเลือกอยากที่จะย้ายมาร่วมทีมมากที่สุด เดวิดลินช์รายงานว่าลิเวอร์พูลยังคงชื่นชอบและให้ความสนใจในตัวของโรเมโอลาเวียกองกลางจากเซาท์แฮมป์ตันเป็นอย่างมากและพวกเขากำลังทำการบ้านมาเป็นอย่างดีว่าจะต้องทำอะไรต่อไปจากนี้เพื่อที่จะคว้าตัวเขามาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้และลิเวอร์พูลเองก็กำลังพิจารณาที่จะยื่นข้อเสนอมากกว่าที่จะผลักดันไปข้างหน้าอย่างที่ลิเวอร์พูลเป็นอยู่ทุกวันนี้ พวกเขากำลังรอคอยจังหวะที่เหมาะสมเพื่อทำการคว้าตัวลาเวียให้ได้ในที่สุด ฟาบริโซ โรมาโนรายงานว่าเซาท์แฮมป์ตันยังคงยืนยันว่าพวกเขาต้องการค่าตัวของโรเมโอลาเวียอยู่ที่ 50 ล้านปอนด์สำหรับซัมเมอร์นี้ แต่แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือเปิดเผยว่าบางทีมันอาจจะจบลงด้วยการใส่ add-on ให้ใกล้เคียงกับราคาที่นักบุญแดนใต้ตั้งเอาไว้หรือไม่ก็รวมผู้เล่นบางคนที่เซาท์แฮมป์ตันสนใจเอาไว้ในดีลนี้ไปด้วยเพื่อบรรลุข้อตกลงในที่สุด จาคิวทบัตรายงานว่าลิเวอร์พูลเฝ้าติดตามดูพัฒนาการฟอร์มการเล่นของแบดลี่บาโคล่าปีกดาวรุ่งของโอลิมปิกลียงมาตลอดจากที่ผ่านมา และเขาถูกคาดหมายเอาไว้ว่าอาจจะเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สโมสรลิเวอร์พูลจะคว้าตัวเข้ามาทดแทนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในอนาคตข้างหน้านี้ แต่ยังไม่ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลจะทำการคว้าตัวเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หรือในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะถัดไป ฟานเชียตปาทูรายงานว่าข้อเสนอสัญญาที่ว่ากันว่าจะเป็นข้อเสนอก้อนโตมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาจากทีมในซาอุดิอาระเบียจะถูกนำเสนอต่อโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในช่วงซัมเมอร์หน้าและซัมเมอร์นี้มีการสอบถามไปยังเอเย่นต์ส่วนตัวของเขาแล้วแต่ได้รับการยืนยันอย่างชัดเจนว่าโมซาลาห์ต้องการมุ่งมั่นกับสโมสรลิเวอร์พูลเพียงเท่านั้น ซาลาห์ต้องการมุ่งมั่นที่จะพาสโมสรลิเวอร์พูลกลับไปยังยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้และเขาเองก็ต้องการคว้าแชมป์กับสโมสรลิเวอร์พูลในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้อีกด้วย แต่แน่นอนว่าซาอุดีโปรเฟชชั่นแนลลีกเองก็พร้อมที่ทำทุกวิถีทางและจะทำทุกอย่างในอำนาจที่พวกเขามีเพื่อให้ได้ตัวซาลาห์ไปร่วมทีมให้ได้ในปีหน้าและดูเหมือนว่าสโมสรลิเวอร์พูลเองก็รู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีและพวกเขาเองก็มีการเตรียมการที่จะทำการขยายสัญญาของซาลาห์อีกครั้งหลังสิ้นสุดในฤดูกาลหน้าอีกด้วย ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าเบนโดกได้รับเลือกให้ติดทีมชาติสกอตแลนด์ U21 สำหรับการแข่งขันในเดือนพฤษภาคม หรือต้นเดือนมิถุนายน แต่เจ้าตัวปฏิเสธโอกาสนี้ เนื่องจากเขาต้องการทุ่มเทเวลาที่มีทั้งหมดไปกับการเข้าร่วมทีมลิเวอร์พูลสำหรับปรีซีซั่นที่กำลังจะมาถึงนี้ ปีกวัย 17 ปีต้องการพิสูจน์ตัวเองให้เจอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่หงแดงได้เห็นถึงความสามารถของเขาในครั้งนี้ เนื่องจากมันเป็นโอกาสที่ดีที่เขาจะได้รับ เพราะว่าทีมลิเวอร์พูลจะไม่มีผู้เล่นอย่างเคอร์ติส โจนส์และฮาวิเอลเลียตที่จะได้พักผ่อนจากการไปทำศึกสำหรับการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ยูโร U21 โอ้โห รีส วิลเลียมกองหลังวัย 22 ปีของลิเวอร์พูลในชุดฝึกซ้อมล่าสุดกับสโมสรอาเบอร์ดีน เห็นตอนแรกหลังจากกลับจากยืมตัวที่แบล็กพูลกลางฤดูกาลและลงเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูล U21 ไปแวบๆ น่าจะประมาณ 5 เกมเห็นจะได้ ก็เห็นหุ่นของวิลเลียมส์นะว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก แต่ล่าสุดนี่มันร่างสมบูรณ์เลยนะนั่น แต่ก็เสียดายที่น้องไม่ได้รับโอกาสกับทีมชุดใหญ่ รูปร่างดีมาก และไม่เจ็บบ่อยด้วย ถ้าเร็วขึ้นกว่านี้อาจมีลุ้น เก็บเกี่ยวประสบการณ์หน่อย ไม่แน่อาจจะมีโอกาสก็ได้ แต่ก็รู้ว่ามันน่าจะยากมากจริงๆ เอาใจช่วยแล้วกันนะน้อง เจมส์ เพียสจาก The Athletic รายงานว่า หลายคนตั้งคำถามว่าทำไมเคอร์ติส โจนส์ถึงคว้ารางวัล Man of the Match ในเกมที่ทีมชาติอังกฤษ U21 เอาชนะทีมชาติอิสราเอล U21 ไปด้วยสกอร์ 3-0 ในค่ำคืนที่ผ่านมา ซึ่งเกมนี้ผู้เล่นที่โดดเด่นอย่างมากก็น่าจะเป็นโคพาเมอร์เพื่อนร่วมทีมชาติที่เกมนี้ยิง 1 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ สำหรับเรื่องนี้ผู้สังเกตการด้านเทคนิคของยูฟ่าได้อธิบายว่า จากที่เราเห็นเคอร์ติส โจนส์มีความเป็นผู้นำในสนามที่ยอดเยี่ยม เล่นในตำแหน่งที่ยอดเยี่ยม อ่านเกมได้ดี และกระจายเกมรุกได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งเขามีคุณสมบัติแทบครบถ้วน นั่นคือสิ่งที่เราตัดสินใจที่จะเลือกเขาเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมสำหรับเกมนี้ และไม่ใช่แค่เกมนี้เกมเดียว ตลอดทัวร์นาเมนต์ของยูโร U21 2023 นี้ โจนถูกจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดประจำทัวร์นาเมนต์นี้อีกด้วย โดยผลงานของเขาเล่นไปแล้ว 358 นาที พยายามจ่ายบอล 353 ครั้ง ผ่านบอลไปแล้ว 332 ครั้ง ค่าเฉลี่ยในการผ่านบอลสำเร็จ 94% ซึ่งในเกมเกมหนึ่งเขาพยายามส่งบอลให้เพื่อนมากถึง 124 ครั้ง และทำสำเร็จ 120 ครั้ง คงไม่แปลกถ้าทีมชาติอังกฤษคว้าแชมป์ในครั้งนี้ และโจนจะได้รับเลือกให้เป็น MVP ของทัวร์นาเมนต์นี้เช่นกัน มาริโซ โปเชตติโนผู้จัดการทีมคนใหม่ของเชลซีมั่นใจ ขั้นตอนการผ่าตัดปรับเปลี่ยนขุมกำลังนักเตะจะสิ้นสุดเรียบร้อยดี โดยไม่ยืดเยื้อ และทีมของตนจึงในระดับที่พร้อมเต็มที่สำหรับการลงเตะเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์นัดเปิดหัวพรีเมียร์ลีก 2023-2024 ที่พบกับลิเวอร์พูลวันอาทิตย์ที่ 13 สิงหาคม ฤดูกาลก่อนเชลซีมีความเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องในเรื่องกุนซือจนผลงานเขียนไม่ขึ้นตามไปด้วย แพ้เป็นเรื่องปกติ โดยเฉพาะการเจอกับทีมใหญ่ที่แทบเอาชนะไม่ได้เลย เช่นการเจอลิเวอร์พูลที่เสมอ 0-0 ทั้งเหย้าและเยือน สำหรับซีซั่นใหม่ที่กำลังจะมาถึงในอีกเดือนเศษๆข้างหน้าเชลซีจะเปิดสนามกับลิเวอร์พูลที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ซึ่งจนถึงตอนนี้ยังไม่มีความแน่ชัดว่าภารกิจเทขายนักเตะออกจากทีมจะเสร็จสิ้นแล้วหรือยังจากที่ตอนนี้ปล่อยออกแล้ว8ราย และยังมีที่เข้าข่ายถูกโละอีกนับสิบ มันน่าจะตื่นเต้นมากเมื่อแม้ซีซั่นใหม่จะใกล้เข้ามาทุกขณะมันก็ยังมีหลายอย่างให้เราต้องทำ อดีตนายใหญ่สเปอร์ที่เซ็นคุมเชลซี2+1 ปีกล่าว แรกสุดเราต้องเจอกับบรรดานักเตะเริ่มงานและจากนั้นก็ออกทัวร์สหรัฐอเมริกา เราจะพร้อมสำหรับเกมแรกที่พบลิเวอร์พูลและมันจะน่าตื่นเต้นมากเช่นกันเมื่อครั้งนี้เราได้เปิดสนามซีซั่นใหม่กันในสแตมฟอร์ดบริดจ์ เราจะเจอกับทีมที่ดีมากอย่างลิเวอร์พูลตอนนี้มันสำคัญที่ต้องทำงานของเรากันไปก่อนเราต้องสร้างความสัมพันธ์ภายในทีมขึ้นเรื่องอดีตก็ปล่อยให้เป็นอดีตไปตอนนี้คือเวลาที่ต้องสร้างทีมขึ้นใหม่ สิ่งที่เราสามารถให้คำมั่นสัญญาได้ก็คือเราจะทำงานหนักและปกป้องเสื้อตัวนี้จนวันสุดท้ายเราจะพยายามทำทุกสิ่งให้แฟนบอลได้ภาคภูมิใจและแสดงให้เห็นว่าเราแคร์พวกเขาจริงๆนี่คือสิ่งที่เราสามารถรับปากได้ ทั้งนี้คนที่ถูกปล่อยพ้นทีมตราสิงห์ไปเรียบร้อยแล้วในตอนนี้ ประกอบด้วยติเอโมเอบากาโยโกเอ็นโกโลกองเต้มาเตโอโควาซิชไคฮาเวสรูเบนลอฟตัสชีกเอดูอาร์เมนดีคาลิดูคูเลบารีและเมสันเมาส์ขณะที่ขาเข้ามี3รายคือคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนิโคลัสแจ็กสันและเด็ก18เดียโกโมเรล่า โอเว่นเบคย้ายไปดันดีแบบยืมตัวตลอดทั้งฤดูกาลโอเว่นเบคย้ายไปร่วมทีมดันดีในสกอตติชพรีเมียร์ชิพแบบยืมตัวระยะยาวตลอดทั้งฤดูกาลเรียบร้อยแล้ว กองหลังลิเวอร์พูลจะใช้เวลาตลอดฤดูกาลที่จะมาถึงกับทีมของโทนี่โดเชอร์ตีในขณะที่เขาจะสะสมประสบการณ์ในทีมชุดใหญ่เพิ่มเติม เบคใช้เวลาในสัญญายืมตัวกับฟามาลิเกาในโปรตุเกสและโบตันวันเดอเรอร์สโมสรในลีกวันในฤดูกาลที่แล้วเคยลงเล่น2เกมในคาราบาวคัพให้กับหงส์แดงในฤดูกาลก่อนหน้านี้ นักเตะทีมชาติเวลส์ชุดเล็กตอนนี้จะทำงานกับดันดีที่จะเริ่มต้นฤดูกาล 2023-2024 ในสกอตติชลีกคัพปลายเดือนนี้ ลิเวอร์พูลจะปิดท้ายปรีซีซั่นในช่วงซัมเมอร์นี้ในเกมพบกับดาร์มสตัด98 ที่ดิฟเดลสเตเดียมของเปรสตันนอร์ทเดลในวันจันทร์ที่ 7 สิงหาคม โดยจะคิกออฟในเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์จะพบกับทีมน้องใหม่ของบุนเดสลีกาในสนามเป็นกลาง ในขณะที่การขยายอัฒจันทร์แอนฟิลด์โรด อัฒจันทร์ที่จะเพิ่มความจุรวมของแอนฟิลด์เป็น 61,000 ที่นั่ง จะพร้อมใช้งานเป็นครั้งแรกสำหรับหงส์แดงในเกมเหย้านัดแรกในฤดูกาล 2023-2024 กับบอร์นมัธในวันเสาร์ที่ 19 สิงหาคม สำหรับผู้ที่ถือตั๋วปีและสมาชิก member อย่างเป็นทางการของลิเวอร์พูลสามารถซื้อตั๋วสำหรับเกมนี้ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาของวันพฤหัสบดีที่ 6 กรกฎาคมสำหรับเกมปรีซีซั่นนัดสุดท้ายจะตามมาหลังจากแคมป์ฝึกซ้อมในเยอรมนีเริ่มจากที่ลิเวอร์พูลจะเล่นกับคาสลูก่อนหน้านั้นในวันพุธที่ 19 กรกฎาคมโดยคิกออฟในเวลา 17:30 น.ตามเวลาอังกฤษที่ BB Bank White Park Stadium หลังจากนั้นพวกเขาจะเล่นเกมแบบไม่มีผู้ชมกับกรอยเทอร์เฟิร์สในวันจันทร์ที่ 24 กรกฎาคมในเวลา 24 นาฬิกาตามเวลาของอังกฤษ ลิเวอร์พูลจะเดินหน้าต่อในการเตรียมตัวปรีซีซั่นของพวกเขาด้วยการกลับไปที่สิงคโปร์หลังจากประสบความสำเร็จอย่างมากในการไปเยือนในช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว ในขณะที่ทีมชุดใหญ่จะมีส่วนร่วมกับกิจกรรมทางวัฒนธรรมท้องถิ่น และการกุศลต่างๆ ในสนามทีมจะเผชิญหน้ากับเลสเตอร์ซิตี้ที่สนามกีฬาแห่งชาติในสิงคโปร์ในวันอาทิตย์ที่ 30 กรกฎาคม ที่ทีมจะป้องกันถ้วยสแตนดาร์ดชาร์เตอร์สิงคโปร์โทฟี่ที่คว้ามาครองจากการเอาชนะคริสตัลพาเลซในการทัวร์ปรีซีซั่นในปีที่แล้ว โดยเกมตัดสินจะตามมา 3 วันหลังจากนั้นในวันพุธที่ 2 สิงหาคม ซึ่งจะพบกับไบเยิร์นมิวนิกในสนามเดียวกัน โดยผู้ชนะจะออกจากสนามพร้อมกับสิงคโปร์โทฟี่ที่นำเสนอโดยออดี้และธนาคารสแตนดาร์ดชาร์เตอร์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ